สวัสดีค่ะ พบกับ nanareview กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมในกรุงเทพแล้วค่ะ The Berkeley Hotel Pratunam นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าห้องเขาเป็นไงกันบ้างค่ะ
โรงแรม Berkeley Hotel Pratunam นะคะ เป็นโรงแรมที่ใหญ่มากแห่งหนึ่งของสี่แยกประตูน้ำเลยนะคะ ทำเลสะดวกมากสำหรับคนชอบช้อปปิ้งประตูน้ำค่ะ
เปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับ นี่เลยทีวีแล้วก็เตียงสองเตียงนี้นะคะ อยู่2คน3คนสบายๆเลยนะคะ ถ่ายจากมุมนี้นะคะ ก็จะเห็นตรง มุมตรงนู้นนะคะ ก็จะมีโต๊ะทำงานเล็กๆให้ด้วยนะคะ
ก็เป็นห้องที่กว้างอยู่สบายมากนะคะ มีเตียงใหญ่2เตียงนะคะ มีโซฟาแล้วก็มีมุมโต๊ะอ่านหนังสือด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ
ห้องน้ำนะคะ เข้ามาก็จะเจอ อ่างอาบน้ำแบบนี้ค่ะ
มาดูสระว่ายน้ำกันบ้างค่ะ เป็นสระว่ายน้ำที่ทรงตรงแบบนี้นะคะ ชอบมากเลยสำหรับคนชอบออกกำลังกาย แล้วก็เก๋ๆด้วยกระจกใสข้างๆนะคะ บรรยากาศดีมาก อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ สำหรับมื้อเย็นนะคะ วันที่เรามาพักเป็นวันศุกร์เสาร์นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นบุฟเฟ่ซีฟู้ดด้วยนะคะ คือคุ้มมากเลย คือจองแบบว่าโปรโมชั่นที่จองห้องได้1คืนแล้วก็ได้บุฟเฟ่อันนี้2คนด้วยนะคะ ได้อาหารเช้าด้วยนะคะ อย่าลืมมากันนะคะ ตอนเช้ามืดนะคะ ไปเดินเล่นตลาดประตูน้ำนะคะ คือของถูกมากค่ะ แล้วเราก็กลับมากินอาหารเช้ากันนะคะ ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากนะคะ ก็อย่าลืมมาพักกันนะคะที่เบอร์เกล่นะคะ